เกิดสายนะ คนแก่ดูอย่าไปว่า น้ำดื่มทางนี้ทุกคนนะครับ สุรินทร์ ถึงให้เป็นเสมียน ปกตินะครับลานวัดเราจะไม่มีรถเยอะอย่างนี้ พอแทนของคณะสงฆ์ของคณะกรรมการวัดต้นเชือก ขอน้อมกราบ จาก100 บาทนะครับลำดับที่ 44 ของน้องเล็กให้กำลังใจวัดต้นเชือกวันนี้ ถือว่าน้ำใจจาก 5 กิโลบริจาค
ยังได้ร้านนิ่มพอกันเลย
คุณตาบริจาค200 บาทขออนุโมทนากับครอบครัวคุณมนุษย์ณเลิกใช่ไหม นะครับสายทานศรัทธาน้ำใจสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผู้หญิงเชิญครับ นั้น